ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปเนาะนี่ ได้ของเล่นมาใหม่พี่น้อง รู้ไหมมันคืออะไร นะครับ ให้ดูให้ดู งูเขาเจ้าเล่นกันหลายปีแล้วแต่ของให้ก็ซื้อมานี่แหละครับ มันคือ sup board นะครับ sup board ก็คล้ายๆกับเรือคายักแหละครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นกระดานคล้ายๆกระดานโต้คลื่น เป็นกระดานสูบลมนะครับ ของผมนี่เป็นหนึ่งช่องลมเด้อ หนึ่งช่องลมนะครับ นี่เขาเติมลมออกนี่นะพี่น้อง นี่เติมลมตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย safety นะพี่น้องเอาไว้หัดขาเนาะ เวลาเขาตกบอร์ดตกไปในน้ำ ตัวนี้ก็จะซอยดึงบอร์ดกลับขึ้นมาหาเขานะครับ ก็ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ ว่าไงนี่ฟาเจียน นะครับฟาเจียน ของจีนพี่น้อง พอดีอยู่หนองคายเพิ่นมีชมรม ก็เลยสั่งซื้อกับชมรมเขานะครับ ลำนี้ก็ 7,700 บาทนะครับ ก็ราคากับสูสีกันใน Shopee แหละครับ ผมก็เข้าไปเบิ่งอยู่ Shopee ก็7,500 บาทนะ ก็กำไรน้องนุ่งไป200 บาทนะครับ อุปกรณ์ได้มากก็มีไม้พายนะครับ พี่น้องนี่ มีไม้พาย มีสูบลมนะครับ มีสูบลมนะมีฟินนะครับ มีฟินอีก3ตัวนะครับก็ ยังบ่เคยเล่นดอกพี่น้องเอ้ย แรงนี่กาวาสีเอาลงไป ลองเบิงอยู่หนองกลมกว่าบ้านผมนี่แหละครับ เอาไปหัดพายก่อน นะแต่พายเป็นพายเก่งแล้วก็สิลงน้ำโขงแล้วครับ ไปกับชมรมเขาแล้วครับ เพิ่งถอยมาได้มือแรกครับผมกำลังเฮอ นะครับ สูบลมนะครับ ความจุก็อยู่ที่ 12 ปอนด์ถึง 15 ปอนด์นะครับPSI นะ12 PSI เพราะว่าผมบ่เติม 15 ถ้าเติม 15 ถ้าเกิดอากาศมันร้อนเนี่ย ตากแดดหรือว่าอากาศร้อนเนี่ย อย่ามันแตกพี่น้อง สูบแค่ 12 ก็พอนะครับ สูบแค่ 12 ก็พอนะ ก็เถื่อ ขั้นเดไปล่องน้ำโขงก็จะได้เฮ็ดคลิปล่องให้พี่น้องเบิ่งล่องน้ำโขงนะครับ ด้วย sup board แต่ว่าอันนี้ซื้อมาฝึกวิทยายุทธก่อน ให้วิทยายุทธแข็งกล้าก่อนค่อยสิลงนะครับ ครับผม เอาคร่าวๆเดี๋ยวคลิปมันสิยาวนะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ